เราเริ่มด้วยอะไรง่ายๆก่อนหรือเราควรเริ่มด้วยอะไรยากๆก่อนเราควรเริ่มด้วยอะไรง่ายๆก่อนใช่เราควรจะผ่านก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยลองนู่นนั่นนี่ฉะนั้นถ้าผมพูดมาขนาดนี้ว่าเราควรจะผ่านไปก่อนเนี่ยคุณก็รู้สินะว่าผมจะเล่นอะไรจะผ่านไปก่อนเราจะได้ลองทีมอื่นไวๆใช่ไหมเสียเวลารอจะอะไรเยอะแยะใช่ไหม มาแล้วกับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมปรับลดราคา Honkai Star Rail ถูกแล้วถูกอีกถูกกว่าเดิมทุกราคาถูกกว่าเติมเองอีกมากๆแน่นอนคุ้มสุดๆเติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง 25% พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์และ LINE Richman Shop ได้เลย เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น มันจะเกินไปเป้า หรือมันได้มันจะง่ายถึงขั้นเอา MC กายภาพผ่านได้เลยเหรอ แล้วก็กดออโต้ แล้วทุกอย่างจะโอเค ไม่ใช่คนคนนี้ <laughs> แต่อย่างน้อยรอบนี้เราก็ไม่ต้องใช้เฮอร์ต้านะเว้ย นี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง เฮอร์ต้าได้พักละ หลังจากที่ ว่าไงดี เผชิญมาหลาย patch ตั้งแต่ 3.0 ยันตอนนี้ กาเลเกอร์กดซี ข้าวนี่ไม่ต้องสืบเนาะ ไม่ต้องเดาหรอกยังไงก็ผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็ เดาว่าแต้มเท่าไหร่ดีกว่าประเด็นนะ ผมให้สัก3,000 3,700นะ ถึงไหม ต้องรอพ่นไปก่อนหนึ่งที เจอผ่าตาย ป้าบย้ายจุดอ่อน โอ้หรือเชื่อไม่ตาย ไม่ติด อย่ากลางโล่ please ขอบคุณครับ เฮอร์ต้าพักแล้วเมื่อไหร่ลูกคนนั้นจะได้พัก ตลอดไป โคโคเลียแพ้ลม หมูเด้งบวกบับเบกเอฟเฟกโม หมูเด้งอะไรวะหมูเด้งตัวไหนวะโทปาสเหรอ เอา แล้วข้าวซ้ำ มา บืบ ตบแปะ ไฮยาซีนมาหมูเด้งอ๋อ ห้องล่างก็แพ้ลมนะ คา <laughs> ฟก้าก็แพ้ลมนะโดนหมูเด้งเสือบเขาให้ก็ น่าจะเสียวอยู่ เฮ้ยถึงอยู่นะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่3,700ว่ะ มีสติกเกอร์อะไรว่าวะผมก็ลืมไปละ อ๋อมี4อัน ยังไม่ได้กดเข้ามาดูเลยว่าเมมครบหรือยังถ้า member ครบแล้วมันใส่เพิ่มได้ <laughs> เอาแค่นี้ไปก่อน ทีมแคทเบรกไวกว่าเดิม เออว่ะผมนึกไม่ทันว่ะ ผมลืมไปว่าถ้าเราใช้เหมยอ่ะมันจะเร็วกว่าเพราะว่าอโพมันต้องเน้นเบรกเกาะไง อะไรยังไงก็น่าจะได้เกิน 3,300 แหละ โอ้แหลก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  ใจเย็น พี่ชาย เนี่ยถ้าเป็นโดนเหมยนะแล้วเข้าพ่นพาพาพา อันนี้มันเลยจะดูนานหน่อย แต่ถึงจะบอกนานก็แป๊บเดียวอยู่ดี โอ้โหโดนซะหน่อย ปากเหม็นแล้วไม่ไหว บูลลี่นะคุณอบูโลจี้นะนี้ ไม่ได้ฟังตั้งนาน Wi-Fi ไม่ใช่ดิเพลงมันชื่ออะไรนะไฟไฟ Wi-Fi อะไรสักอย่าง ต้องพ่นอีกรอบอ่ะถึงจะแตก ห้องซองชั้นเลนอานาซาไฮเปอร์ ไวเลอร์แล้วทำไมต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษเป็นแบบคาราโอเกะ หือ ทำไมต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษ ไม่เข้าใจ ก็เลยต้องมาอ่านเมนอย่างงี้พูดอย่างงี้เลย ไม่รู้สิ ให้ยา ไม่เข้าใจเลย อยู่ๆก็ทำให้เสียพลังงาน อะไรครับเนี่ย เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ เอ้ยไม่ได้ใส่เหมยมันโอ้ น้อยกว่าที่คิดนะเนี่ย เอ้าไม่มีบัฟอันนี้อีกแตกแล้วมั้ง เฮ้ โอ้ ใส่เหมยนะถ้าใส่เหมยนะ ง่ายเลย <laughs> ถ้าใส่เหมยนะเร็วกว่านี้เยอะ ทีมดีทีมเดิม
コンサート。
Let's go เข้าหลังด้วย โบ๊ะ
危険なリズムね。
ย่า
ユニゾンが響く。
นี่แหละอันนี้ต้องกดมือละเพราะว่าตึง
10人は師匠どうぞ。
ชิโชวาโดโซ
剣術を見せるとき。
ไอ้นี่ก่อนเพราะว่ามันเดี๋ยวมันอึมอ้าใส่ ถ้ามันอึมอ้าแล้วงานจะหยาบเอา ได้โปรดได้โปรด โรบิน โล ไม่มาไม่มา ไม่ เออสวย
星々の反響。
Welcome จับก่อนหนึ่งมา ถึก ผมยัดไอ้ขวาเลยแล้วกัน แต่น่าจะได้อัปเกรดทีมฟรีแล้ว ได้อาเชอร์ฟรี ใช่ หมัดหนึ่งเลยดีไหมเนี่ย เอามีนาเก็บไหวไหมเนี่ยฮึบ ไม่โอ้ย ซับไม่ฟรีจริงถ้าอยากแจ๋วต้อง sparkle เลยด้วย ถ้าอยากเจ๋งอยากแจ๋วต้อง sparkle ซะหน่อย ถ้าไม่ sparkle มันจะไม่แจ๋ววะดิ มันแจ๋วไม่พอ ไม่ใช่เดี๋ยวมันแจ๋วไม่พอใจเราไม่ใช่อะไรเลย ตายสักที ได้โปรดอเวนตีให้ตาย <laughs> ขบุ้ม คุ้มคริงคุ้มคริง
争いすべてが共鳴する。
เรารอเพื่อนๆเล่นไปก่อน
とっておきをくらえ。
เดี๋ยวค่อยโกรธเก็บไว้ก่อน กักไว้กักไว้ หนึ่ง
星々の反響。
กด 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 กุ้งกริงกุ้งกริง
清流白虎ミルクティー最高。
โบะ หมัดที่หนึ่ง ฮะ400,000ไปหมัด โบะบะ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  เอาไปอีก ได้อีกหมัดหนึ่งหรือเปล่า โคงเครงโคงเครง
あんたを練習台に。
ไม่ใช่
おお、すごい。
200,000 เฟยเซียวมา ได้อีกทีหนึ่งอยู่ หมัดมาต่อยเลย 10% ตายแหละ บะเข้าให้ โอ้ยจริงๆต้องตีไอ้ ไม่เป็นไรตีนี่ก่อนก็ได้ จริงต้องตีไอ้ซ้ายก่อน เพราะว่าไอ้ซ้ายมันจะได้ระเบิดตัวเองอีก
くらえ。今こそ真の剣術を見せる
ไม่เป็นไรเราให้อเวนแวะๆไปเอา
ミルクティー最高。
คนโอ้โหโหโห โห โนโมทาชิ
星々の反響。
โบะ เดี๋ยวเราเอาเบนแปะอันตีก่อน เต็มแหละ
すごい。とっておきをくらえ。
มับ เอาไปหมัดหนึ่ง สิบซับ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  โบะ ดีแต่ อย่างน้อยก็ตีโดน มีนาเฟเชียลช่วยกันตี บะ
今こそ真の剣術を見せる。清流白虎。
หมัดใส่ซ้ายเลยแล้วกัน ไม่ตายเว้ย สกิลใส่ขวา ให้ซ้ายแตก โอ้จริงตีซ้ายจะเร็วกว่าเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่าตีซ้ายแล้วมันระเบิดด้วยไง
すべてが共鳴する。もう一人前だもん。
ตายเหอะไม่ตาย ตายไม่ตาย ตี ให้ฉันได้ดึง
今宵星々の反響。
เวลคัม
10人は相手できる。
แปะครับก้ารอเลย โบะ แล้วก็โบะ แล้วเราก็ย่อครับก้าบัดเดี๋ยวนี้ เพราะเดี๋ยวถ้าเจ๊ก่อแตก เราจะได้รับ พลังงาน โอ้ไม่ติดอีกมีนะ
白虎ミルクティー最高。
ไม่ให้เล่น เฮียไปก่อนมีนาตามไปเฟยเซียว 1,500 นะก็ตามมาตรฐาน
ミルクティー最高。
ตามมาตรฐานทีมโจมตีต่อเนื่อง 500,000เอาไปอีก 500,000มีนาปิดฉาก เบรกแตกได้อันติแค่ระเบิดมังกร2รอบ จริงๆถ้าใส่โรนเหมยมันเร็วกว่านี้เว้ยทีมแคตตอไลท์อ่ะแต่เราใส่ทีมนี้แล้วไง